และสวัสดีนะครับ สาย 4 ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้จะเปิดลื่นนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คนเล่นที่ชอบแทงต้องมีไว้ติดตัวนะครับ พกหลอดหนึ่งสามารถกินได้เป็นแสนเป็นล้านนะครับ ดูนะครับ จะมารีวิวให้ดูครับ ว้าว น้ำยาฝืดลื่นครับ มาตั้งเขย่าจะรีวิวให้ดูนะครับ รีวิวแบบสดๆนะครับ ตั้งเล่นกันแบบสดๆนะครับ มืออาชีพ รีวิวครับ นะครับ ดูนะครับ เปิดนี้จะเทดูครับ จะเทดูครับ ปึ๊บ เทนะครับ เทนะครับ อ้าว อย่างนี้นี่ดังป๊อกเนี้ย อย่างนี้โต๊ด 65 6 สูง กั๊ก 65 โต๊ดพลัก 6 สูงนะครับ สักตัวละ 50,000 ครับ ก่อนครับ อ้าว 643 ครับ อ้าว เขย่าอีกทีครับ ดูอีกทีนะครับ ดูอีกทีนะครับ มาครับ โอ้ อย่างนี้ถ้ามันไหลอย่างนี้นะครับ ไม่กั๊ก 5 ต่ำ โต๊ดผ่าปาก ต่ำสามต่ำเอี่ยวครับ ดูนะครับ นะครับ 5 ต่ำนะครับ เอาอีกทีนะครับ อีกทีนะครับ เอาอีกทีหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งครับ ดูนะครับ ดูนะครับ อ้าว อย่างนี้ตก ถ้ามันตกอย่างนี้นะครับ ฟังนะครับ มันตกช้านะครับ มันตกช้าอย่างนี้เราก็ต้อง 6 นะครับ เนี่ยมี 6 แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ กั๊ก 65 โต๊ด 6 สูงนะครับ เต็ง 6 โต๊ด 6 สูง พลัก 6 สูงนะครับ เปิดนะครับ เปิดดูนะครับ โอ้โห 65 6 สูงนะครับ นี่ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันเป็นต่ำมันก็จะ ถ้ามันไม่มี 6 มันก็จะไหลอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไม่มี 6 สมมติว่า 6 มานะครับ เมื่อ 6 มานะครับ 6 มามันก็จะไม่ไหลนะครับ มันจะไหลตก ไหลอยู่ครับ แต่ตกช้าครับนะครับ มันหนืดมากครับ ตกช้าครับ ตกช้าเลยครับ นี่ครับ นี่ถ้ามี 6 มันจะไม่ไหลนะครับ มันไหลจะตกช้านะครับ ถ้าไม่มี 6 มันก็ไหลอย่างนี้นะครับปื๊ดเลยครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สาย 4 ไฮโลไฮเทคนะครับ น้ำยาฝืดลื่นครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นโควิดนะครับ ซื้อ 2 แถม 1 ครับ ทักเข้ามานะครับ เบอร์โทร 0949464888 ID ไลน์ก็ 0949464888 นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ